ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับไมค์ gunplamore Channel นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับหลังประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ เจ้า SHOKEW นะครับในภาคของ Victory Gundam นะเพื่อนๆนะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปราคา236 บาทในแอปส้มนะเพื่อนๆนะฮะ ก็ลองไปหาดูนะครับราคาดีนะครับผมแล้วก็ <coughs> ตัวนี้ก็เป็นสเกล1:100นะครับผมนะฮะ ก็หลักๆเลยก็คือ ตัวนี้ ถูกครับผม <laughs> 236 บาทนะครับได้เป็นตัวงาน1:100นะครับผมนะรี100นะครับผมก็โอเคครับหลังจากประกอบเสร็จก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า เป็นยังไงบ้างนะผมนะฮะอันดับแรกครับผมเพื่อนๆนะครับตัวนี้ ในเรื่องของงานพลาสติกก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะหลังจากสัมผัสดูนะมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็จะมี เศษคีบของพลาสติกหรือเศษติ่งของพลาสติกเมื่อเราใช้ ครีมตัดออกแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะหลงเหลือ เศษพลาสติกให้เราตัดแต่งเยอะพอสมควรนะเพื่อนๆนะครับแทบจะเรียกว่าทุกจุดเลยนะครับผมนะฮะ แต่ก็ ไม่มีปัญหาเรื่องของการประกอบเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ พลาสติกบางส่วนนะครับชิ้นส่วนบางส่วนนั้น มีความบางนะครับมีความบางซึ่งมันก็บางอยู่แล้วล่ะนะครับผมแต่ถ้าเราไป ฝืนดันฝืนกดก็อาจจะเกิดขึ้นฝ้าได้ครับเพื่อนๆนะครับผมอย่างตัวนี้ของผมก็ขึ้นฝ้าแล้วนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูกันใกล้ๆดีกว่าชิ้นส่วนที่ขึ้นฝ้านะครับผมนี่ครับ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ขึ้นฝ้าแล้วขาวๆนะครับมันเป็นชิ้นส่วนประกบระหว่างช่วงฐานลำคอนะเพื่อนๆฐานคอมันเนี่ย นะครับต้องพยายามให้ค่อยกดนะอันนี้ผมกดแรงไปหน่อยนะครับผมนะฮะก็เลยขึ้นฝ้าไปเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ พลาสติกไปแล้วนะครับผมเรื่องของการประกอบก็โอเคนะครับไม่ได้ค่อยยากไม่ยากเท่าไหร่นะครับประกอบได้ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับการประกอบในแต่ละจุดนั้นก็ค่อนข้างที่จะ มีความแน่นนะครับมีความแน่นกำลังดีพอสมควรนะครับแต่ก็มีบางจุดที่หลวมหน่อยๆนะผมเพื่อนๆหรือบางจุดอาจจะยากๆต้องใช้กันดั้ม marker แต่งกันดั้ม <laughs> ต้องใช้ art knife แต่งนะครับผมนะแต่งรูเพื่อที่จะสามารถขยายรูให้สามารถ ใส่ชิ้นส่วนบางชิ้นได้นะครับผมนะฮะแต่ของผมเนี่ย ไม่ได้มีการแต่งอะไรเลยเพราะว่าก็แค่รู้สึกว่าดันให้มันพออยู่ก็ โอเคแล้วนะครับอย่างเช่นชิ้นที่ผมคิดว่าเสี่ยงที่จะหักนะคือชิ้นเขานะครับผม ชิ้นส่วนเขาไม่ใช่เขาชิ้นส่วนหัวนะครับ มันจะมี ร่องให้ใส่เขานะฮะ มันจะเป็นประมาณรูปตัว L ครับผมเพื่อนๆรูมันอาจจะเล็กกว่านะครับ เวลาดันก็ผมคิดว่า ค่อยๆดันเอาแค่อยู่พออย่าไปดันสุดผมคิดว่าน่าจะหักถ้าเกิดดันแรงไปแล้วดันสุดน่าจะหักนะครับผมนะชิ้นส่วนที่2อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือชิ้นส่วนตรงนี้นะครับผมที่ขึ้นฝ้าเนี่ย ก็อย่าดันแรงนะครับผมค่อยๆกดนะครับหาพวกด้ามปากกาหรือด้ามคีมนะครับตัดเนี่ยค่อยๆดันลงไปนะครับผมนะฮะ ก็พออยู่ได้นะครับผมนะฮะ ชิ้นส่วนร่องประกบหัวนะผมเพื่อนๆนะครับก็จะทิ้ง รอยประกบไว้นะครับผมก็พยายามดันสุดๆแล้วก็ได้ประมาณแค่นี้นะครับผมนะฮะ <coughs> ชิ้นส่วนร่องประกบหน้าอกก็ ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับประมาณนี้นะครับ ชิ้นส่วนร่องประกบของลำตัวก็โอเคนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับผมนะฮะแล้วก็ ไอ้ที่ ชิ้นส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างจะ หลวมๆค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันประกอบแล้วมันรู้สึก กังวลใจ น่าจะเป็นช่วงต้นขามากกว่านะครับผมเพราะว่า มันต้องดันให้ดันกึกเพื่อนๆถ้ามันดันกึกเนี่ยคือมันเข้านะครับผมแต่ถ้า อย่างที่บอกไปดันแรงไปก็มีโอกาส แกนขาหักอีก เช่นกันนะครับผมนะครับก็ต้องให้เพื่อนๆระวังไว้ในจุดนี้นะครับผมเนี่ยในจุดอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมนะฮะสีสันก็ มีความเป็นสีส้มนะฮะผมนะฮะมีความเป็นสีส้มนะครับผมนะฮะ นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะก็ถือว่าประกอบง่ายงานนี้เหมาะสำหรับใครนะครับก็ เหมาะสำหรับนักสายเดินลายหรือว่าจะเป็นสายทำสีเอาไปทำสีใหม่หรือไปเดินลายเพิ่มเติมเพราะว่า ตัวงานก็จะมาแบบโล่งๆนะเพื่อนๆนะครับทุกส่วนเนี่ยแทบจะโล่งๆเลยนะครับ ไม่ค่อยมีจุดที่จะให้เรา ใช้ marker แต้มเท่าไหร่นะครับก็อาจจะมีน้อยแต่ว่าท่านไปฝึกทำสีซื้อมาฝึกทำสีผมโอเคนะครับซื้อมาฝึกทำสีด้วยลายนี่ถือว่าโอเคได้ราคามันไม่ได้แรงมากนะครับผมนะฮะ ก็ได้อยู่นะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ อาวุธที่เพิ่มให้มาก็จะมีเป็นตัวของโล่แสงอันนี้เบิ่มๆเลยเพื่อนนะครับ โล่แสงเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เหมือนสกรีนมาไม่ค่อยตรงอ่ะ <laughs> สกรีนมาไม่ติดตรงนี้เลยตรงอื่นเนี่ยติดขอบหมดอันเนี้ยสกรีนมาไม่ถึงนะครับเหลือนะครับเหลือขอบไว้นะครับผมไม่เป็นไรราคาแค่นี้ก็ได้เท่านี้ครับ แต่ว่าก็โอเคได้ชิ้นส่วนนี้มันก็โอเคนะครับสวยดีนะครับผมนะฮะ ครับก็มี beam saber ให้นะครับผม beam saber ให้1คู่นะครับเป็น beam ตรงกับ beam ฟาดนะครับผม beam ฟาดก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อาวุธปืน2กระบอกนะครับผมนะฮะ ปืนอันนี้ที่จริงเนี่ยตัวกล้องเนี่ยมันต้องดันลงได้นะแต่ผมพยายามแล้วผมพยายามที่จะตัดพยายามแต่งงานแล้วมันก็แต่งงานให้มันลงได้มันก็ไม่ลงนะนั้นก็เลยเอาค้างมาเลยนะครับเป็นเหมือนกันทั้งสองกระบอกนะผมตัวกล้องเล็งที่ปืน beam rifle ตัวนี้นะครับผมนะฮะ เป็นเหมือนกันนะครับแล้วก็ part ที่เหลือมาจากลำตัวนะ มันจะมี part อยู่2ชิ้นนะครับของลำตัวที่ใส่ฐานหัวไปแล้วนะครับ คอมันจะเอียงฐานหัวมันจะเอียงออกไปข้างหลังนะครับให้เลือกชิ้นส่วนที่2ที่อยู่ในแผง ดันทิ้งแผงแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆลองเพื่อนๆตอนประกอบก็ลองตัดดูก่อนนะชิ้นไหนที่เพื่อนๆใส่ฐานตรงคอไปอ่ะไอตัวฐานที่ใส่หัวแล้วพอใส่ชิ้นสีประมาณออก ม่วงๆหรือสักอย่างผมไม่แน่ใจนะแล้วคอมันเอียงไปข้างหลังให้เปลี่ยนชิ้นนี้ใหม่ไปอีกชิ้นหนึ่งมันจะพอดีกันนะครับผมนะ ผมก็ดันทิ้งแผงไว้ด้วยเลย <laughs> ทิ้งแผง runner ไปแล้วเลยบอกไม่ได้เลยว่าเป็นสีไหนลืมไปแล้วด้วยนะครับ นะครับผมก็จุดขยับเหรอ จุดขยับก็โอเคขยับได้ปกตินะครับผมนะฮะหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับหัวก็สามารถหมุนได้ นะครับปกตินะครับ แขนครับก็หมุนได้ปกติ หมุนได้รอบนะครับ พับขึ้นได้นะครับผมลูกเล่นก็มีตรงไหล่ พับออก มันจะมีเหมือนไอ้เนี่ยตัวเนี้ย ลูกเล่นของเขาที่ซ่อนไว้อยู่นะ เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะดันเข้าไปนะครับขา เดี๋ยวขาก็เตะขึ้นได้ประมาณนี้ ขาเนี่ยค่อนข้างเตะได้สูงเพื่อนๆนะครับเตะได้สูงแล้วก็พับลง ข้างนี้ผมพยายามทำ แต่งนะมันพับลงได้ไม่สุดจริงๆมันต้องพับได้มากกว่านี้นะเหมือนแบบข้างขวาเนี่ย ข้างขวาจะพับได้เยอะกว่าเพื่อนๆดูข้างขวาเนาะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมาประมาณนี้เลยแต่ข้างนี้มันไม่ขึ้นผมพยายามนะก็เลยปล่อยมันนะครับเพื่อนๆลองไปแต่งดูนะ จริงๆมันต้องทำได้เหมือนข้างขวานะขาข้างซ้ายเนี่ยนะครับผม แล้วก็ เท้าก็ เท้าเนี่ยหมุนได้ไม่ค่อยเยอะแต่มันจะมีการเนี่ยไอ้ตรงสีน้ำเงินเข้มเนี่ยกากีเนี่ยไอ้สีเนี่ยมันสามารถดันลงไปอย่างนี้ได้เพื่อนๆนะครับ ดันลงไปได้ประมาณนี้ เห็นไหม นี่แหละนะครับ <coughs> แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่จะบอกเพื่อนๆว่าคือชิ้นส่วนมือเนี่ยนะเพื่อนๆนะ ก่อนจะใส่นะเพื่อนๆแนะนำให้ใช้อาร์ตไนท์แต่งรูก่อนเพราะว่ามือจะเป็นชิ้นส่วนที่ ถ้าหากจะเปลี่ยนอาวุธเนี่ยจะถอดยากมากนะครับผมต้องแต่งรูหน่อยนะให้มันถอดง่ายๆหน่อยแล้วก็ ชิ้นส่วนมือเนี่ยจะทิ้งรอยการตัดของพลาสติกไว้ค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆก็ใช้ตะไบแก้วนะครับ แต่งสักหน่อยหนึ่ง ก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมนะครับก็ข้อควรระวังก็จะมีตรงเรื่องของ ชิ้นส่วนที่หัวตรงสวมเขาชิ้นส่วนฐานคอที่อาจจะขึ้นฝ้าได้ถ้าเกิดเราดันแรงเกินไปหรือ ชิ้นส่วนขา ข้างซ้ายนะครับผมเจอข้างซ้ายนะที่ต้องแต่งนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิด เราไม่แต่งเลยเนี่ยมันอาจจะพับขาได้ไม่อย่างเต็มที่อาจจะมีปัญหาต่อการจัดท่าโพสรูปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ระวังให้ดีแล้วกันเนาะนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ไปได้นะครับที่แอปส้มนะครับผมร้านค้าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะปัก ชื่อร้านค้าไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับผมนะฮะ สำหรับคนที่กำลังเลงอยู่ก็ เล่นได้ตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับได้สเกล1:100ราคา236 บาทก็ถือว่าโอเคได้ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับผมนะฮะ อาจจะไม่ได้หวือหวานะครับเพราะว่าหุ่นมันมีมาแค่นี้อ๋อได้แค่นี้ก็โอเคประกอบได้เป็นตัวได้ไม่ต้องใช้กาว นะครับไม่มีชิ้นส่วนไหนต้องหักนะครับไม่ต้องซ่อมก็เล่นได้นะครับเอาไปโมเพิ่มเอาไปทำสีเพิ่มได้นะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะสำหรับ คลิปนี้นะครับผมนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องไมค์ gunplamore ไว้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวกันพามาอีกสัก เดือนหน้านะครับผมเดือนนี้อาจจะเดี๋ยวมีรีวิว Transformer อีกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็หมดแล้วเดี๋ยวไปรีวิวกันพาต่อนะครับก็กำลังเล็งๆอยู่ว่าจะเอาอะไรดีนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกไว้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องกันพามอนะครับ ไว้พบกับการรีวิวกันพาครั้งต่อไปได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ